I see it, I like it, I want it.
รักนายไหว
I want it.
ฉันรักนายนะ
I want it.
ฉันรักนายนะ
I want it.
รักนายที่รักจุ๊บ
I want it.
ฉันรักนายนะ อีกรอบนึงอ่ะ
You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it, I like it, I want it, I got it.
ถ้าให้ฉันเลือก ฉันจะไม่เลือกใคร เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่ต้องมาตัดสินชีวิตของคนอื่น ว่าใครต้องตาย หน้าที่ของเราคือ การช่วยผู้อื่น ช่วยผู้คน ก็เท่านั้น มันไม่มีใครสมควรตาย
ไหนเนี่ยอ๋อนู่นไงเห็นแล้ว
เขายังไม่เจอแฟรี่กันเลยพี่กับคุณเลย
อยู่อีกทีมนะจ๊ะ
เย้
ทีมที่สองได้แก่ชอน
กูยังไม่ได้เพื่อนเอามึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยพากูแพ้เหี้ยวาดินล่ะโอ้กูโยนแยกจากพ่อแม่อีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เกียรติกำพร้า
เฮ้ยน่ารักตายเอ้ยพ่อกูมาแล้วเฮ้ยหรือเปล่าวะอ้าวไม่ใช่พ่อหลอกกูไอ้เหี้ย
มาหาพ่อ
ก็คือ
มึงมีสิทธิ์เลยมาดม
ไปไว้
ไหวใจเย็นไหว
มันจะเอากูมันจะเอากูมันจะเอากู
อ๋อเอออุกอ้างอึงอึงเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นายพูดว่าอึ่งอ่างเหรอ
อิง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 
เออ
ขอโทษ
ไอ้เชี่ยกูอยากเห็นคนใบ้กับคนพูดได้ฟรีไปกันหน่อย
ฉันโดนทารุณ
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาไม่ได้
เอ้านกเราเอ้าเอ้ยเอา
อุ้มได้ไหมวะอุ้มได้ไหมหรือว่าไม่ได้ไม่ได้
น่าจะอุ้มได้
Wait a minute. Who are you? Hello, motherfucker.
แล้วทำไม
โอ้โห ฉันขั้นตูด
อะไรนะ
ไปกลับบ้าน
ฉันเกาตูดให้ไหม
เกายังไงนะ
นี่นี่
น่าจะแขนเหมือนกัน
เกาให้ ฉันเกาให้อยู่เฉยๆฉันเอาตูดเกาตูด
ในในในกล่องโอ้โห
แต่กี่บาทเลย หมดหมดหมดมาหนึ่งหมดหมดหมดเที่ยวแล้วนะเที่ยวหมดโอเคมามาละ
นายรู้ไหมว่าฉันเจออะไรมาบ้าง
เกิดอะไรขึ้นเที่ยว
ไม่ว่าฉันจะตะโกนขนาดไหนก็ไม่มีใครมาหาฉัน
ก็ขอเที่ยว
ฉันไม่ได้อยู่ในกรงด้วยซ้ำ
เที่ยวกูมาหามึงแล้วเที่ยวเพื่อน
มีประชุมต่อ
เอไออ่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
จุงเลยหาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยสบายดีสบายดี
โอเคเย้ของเล่นใหม่
ไอ้เหี้ยของเล่นใหม่ไอ้สัตว์สนุกเขาแหละสนุกไม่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 สนุกกูไอ้เหี้ย
เย้ของเล่นใหม่
พวกแกควรจะขอบคุณฉันน่ะ ที่ได้บินบนท้องฟ้ากับฉัน
ทำไมฉันต้องขอบคุณในเมื่อฉันไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเอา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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยใครโอ้กูเจ็บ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 ว้าเออเออ thank you ว่ะ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ตลกด้วยนะไอ้สัตว์
ไอ้ยาอยากสีเหลือง yellow ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าจริงเจ้ากินไข่เต่าส่งแมงจังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเจ๊กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโท
ทำมันดูทุกวิธีทางอยากได้เธอนั้นคืนมาแต่ว่าฉันไม่มีปัญญาเท่าไรที่เธอพูดก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเธอบอกว่าเราเข้ากันได้ไม่ดีเราก็เข้ากันเป็นประจำก็ชี้ไอออนนี่หรือว่าลีลามันยังไม่ค่อยเราใจตอนที่เธอโทรมาฉันรีบรับให้ไว
หมอยเหี่ยวหมอยเหี่ยวหมอยหมอยเหี่ยว
หัวเขียวๆแบบนี้น่าจะชื่อแมงวันนะไม่น่าชื่อปิงเลยอ่ะดูดเลือดได้หรือเปล่าอ่ะ
พี่บ้านที่บ้านเธอมีชาไทยไหม
เอาแหละรีบมานะ
ไม่มี
รีบมานั่งที่
ว้าจะพูดได้ยินเสียงเป็นปิงครั้งแรก
จริงเหรอพี่ปิงเสียงหวานปะ
พี่ปิงเสียงเสียงพี่ปิงเสียงเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
ต้องตั้งสติไว้ตอนนี้ปิงปิงอ่ะทำสิ่งสิ่งที่ผิด ปิงปิงต้องช่วยพวกเราไอ้อาทิตย์มันเป็นตัวร้ายดูหน้ามันดิบอกว่าไปเรียนที่อเมริกันอ่ะแต่ผู้สำเนียงอินเดียมีที่ไหน
ปิงฮิวกันได้
ลิ้นปิ้งลิ้นปิ้งช่วยเพื่อนฉันหน่อยลิ้นปิ้งลิ้นปิ้งช่วยเพื่อนฉันหน่อยลิ้นปิ้ง
เฮียเรียกเพื่อนว่าหลิงปิงเขาชื่อปิงปิงเรียกเป็นหมีเลยอะ
แค่เหรอ โดยที่ฉันจะนับเพื่อนยอดมนุษย์จากเวียดนาม
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ฉันก็จะไม่ยอมให้รักมันพังชีวิตฉันจมไปและฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องเมื่อวานฉันตามให้เสียใจฉันต้องลุกขึ้นให้ไหว ฉันต้องลุกขึ้นให้ไหว ความรักแค่พังครั้งหนึ่งมันคงไม่จริงแต่ฉันต้องเป็นไปรักมันพังมันคงไม่ทำให้ฉันต้องร้องให้เสียดายฉันต้องลุกขึ้นให้ไหว ฉันจะลุกยืนให้ไหว ตอนนั้นฉันมีเธอตอนนั้นฉันมีเธอครั้งหนึ่งฉันนั้นเคยมีเธอฉันนั้นเคยมีเธอแต่วันนี้ฉันไม่มีเธออยู่ฉันไม่มีเธอตอนนี้ฉันไม่มีเธออยู่ ตอนนั้นฉันมีเธอตอนนั้นฉันมีเธอครั้งหนึ่งฉันนั้นเคยมีเธอฉันนั้นเคยมีเธอแต่วันนี้ฉันไม่มีเธออยู่ฉันไม่มีเธอ
Yo bro yeah
ฉันชอบนายนะ
เดี๋ยวก็ชอบนายเหมือนกันนะ
โอ้โห
บายโง่เจ็บ
รักเธอไปก็มีแต่โดนเทเลยหันมาดู roleplay Minecraft ที่จริงใจ
เฮ้ย
พอเริ่มถูกใจเราเองก็เริ่มเปย์ไม่มีลังเลใช้เลย Easy Donate
โอ้ยลองอย่างนี้ดิครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อยากโดนนี้ต้องใช้อะไร
ไอ้ต้องตอบดิไอ้ต้องตอบดิคำเนี้ย
Easy Donate
ดีมาก โอ้โห อะไรกันอ่ะ
วะนอนกันเถอะ
นอนกันเถอะวะไอ้เหี้ย
โอ้ หกอีกแล้วไอ้เหี้ย เลือกอีกแล้วสัตว์
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยว้าวนี่นี่ด้วย
อุ้ย นี่มัน Easy Donate
Easy Donate
我们是个槟榔仔，脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌，虔诚拜三拜，钱包里面多几百，女的是六合彩，男的是大壳牌，来财来来来财来来。
เธอคือสิ่งที่สวยงาม
ฉันรักนายนะอาคม ไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงหรอกว่าเราเราเลิกกันเถอะ
งั้นเป็นแฟนไหม
ฮะ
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 ฮะสารภาพรักกันแล้วเหรอ
รักนะเพื่อน
ผมนะ
ไปรักเลยนะ
ช้างออ่างบอใบไม้นายนะ